ນ້ອງເອີຍ ໄປຢູ່ໃນເມືອງແລ້ວເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ ກ່ອນທີ່ເຈົ້າຈະໄປ ເຄີຍໃຫ້ໝັ້ນໝາຍວ່າຈະບໍ່ຖິ້ມກັນ ໂອ້ ນ້ອງເອີຍ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่ง สปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ เมย์จะตั้งใจจะ reaction อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี FC ที่น่ารักของเมย์แนะนำเข้ามาด้วยค่ะ นั่นก็คือคุณสโมพร เมืองกดค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงบ่าวบ้านนาถูกเทค่ะ ก็ต่อจากวันก่อนเลยเนาะ วันก่อนเมย์ก็เป็นบ่าวบ้านนาถูกเท 2 ไปค่ะ วันนี้ก็เป็นมาต่อภาคแรกกันเลยนะคะ ก็ร้องโดยน้อง T'Jame Uno featuring กับน้อง NA RKK ค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ 100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้จะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง T'Jame Uno ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ดนตรีก็เพราะๆเลยนะคะ บ่าวบ้านนาถูกเทค่ะ น้อง T'Jame Uno ค่ะ ใส่แว่นเท่มากเลย
ໂອ້ ນ້ອງເອີຍ ໄປຢູ່ໃນເມືອງແລ້ວເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ ກ່ອນທີ່ເຈົ້າຈະໄປ ເຄີຍໃຫ້ໝັ້ນໝາຍວ່າຈະບໍ່ຖິ້ມກັນ ໂອ້ ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ລືມເລີຍເລື່ອງລາວວັນນັ້ນ ເລື່ອງທີ່ເຮົາສອງຄົນເຄີຍມີຄວາມສຸກຢູ່ທີ່ຖຽງນານ້ອຍ ແຕ່ມາມື້ນີ້ນ້ອງນັ້ນມາປ່ຽນໄປ ໄປຢູ່ໃນເມືອງກຸງທີ່ສຸດແສນສີວິໄລ ແລະໄປເຈີຄົນທີ່ມັນລ່ຳລວຍກວ່າອ້າຍ ນ້ອງກໍລືມເລີຍຄຳໝັ້ນສັນຍາທີ່ໃຫ້ໄວ້ ເຈົ້າລືມກັນເລີຍນ້ອງນາງ ບ່າວບ້ານນາຄົນນີ້ທີ່ຍັງຄອຍເຈົ້າ ແລະສຸດທ້າຍກໍຄືເສຍນ້ຳຕາ ໂອ້ yeah ໂອ້ ນ້ອງເອີຍ ໄປຢູ່ໃນເມືອງແລ້ວເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ ກ່ອນທີ່ເຈົ້າຈະໄປ ເຄີຍໃຫ້ໝັ້ນໝາຍວ່າຈະບໍ່ຖິ້ມກັນ ຜູ້ຍິງຄົນດຽ ที่เฮ็ดให้ข้อยนั้นเสียเส้น เอ่ยคำว่าฮักจนเฮ็ดให้ข้อยไปบ่เป็น ก็ย้อนว่าเจ้านั้นงาม อ้ายเลยหลงฮักปักใจ และตอนสุดท้ายเจ้าก็มาเฮ็ดให้เสียใจ แต่ในตอนนี้ you make me เป็นควาย บ่เคยจะฮักดีในย้อนว่าฐานะเฮาบ่รวย แต่คงต้องได้ยอมรับว่าเฮาน่ะดวงซวย ที่เกิดมาเจอผู้หญิงที่นิสัยควายควาย motherfucker
แย่เลยเนาะ มาเจอผู้หญิงนิสัยไม่ดีเลยนะคะ สัญญาก็ไม่ทำตามสัญญาเลยเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนาเลยนะคะ ข้าวกำลังออกรวงเนาะ
ນິໄສຄວາຍຄວາຍ
น้องนะค่ะ
โอ้
โอ้ น้อง T'JAME
ไปอยู่ในเมืองแล้วเจ้าเป็นจั่งใด ก่อนที่เจ้าจะไป เคยให้หมั้นหมายว่าจะบ่ถิ่มกัน โอ้ น้องเอ๋ย ยังบ่ลืมเลยเรื่องราววันนั้น เรื่องที่เฮาสองคนเคยมีความสุขอยู่ที่เถียงนาน้อย แต่มามื้อนี้น้องนั้นมาเปลี่ยนไป ไปอยู่ในเมืองกรุงที่สุดแสนศิวิไลซ์ และไปเจอคนที่มันร่ำรวยกว่าอ้าย น้องก็ลืมเลยคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้
ก่อนไปสัญญาไว้ดี ว่าต่อจากนี้จะมีแต่เฮา แล้วเจ้าก็ลืมคำเว้า แล้วไปเอาผู้บ่าวในเมือง โว้ มันยังคงจื่อ มันยังจำทุกการกระทำ ในทุกคำสัญญา เจ้าคงลืมเบิดแล้ว ความทรงจำที่ดี คนที่ถ่าอยู่นี่ อยู่ที่ฝั่งบ้านนาไปได้ดี มีความสุข เจ้าคงลืมความทุกข์ อยู่สวรรค์เมืองฟ้า คนที่ถ่าอยู่บนนี้ มันยังคงง่อมเหงา และยังจื่อมันได้ดี ก่อนสุดท้ายก็จากลา
แรปสุดยอดเลยค่ะ
T'JAME Uno. Oh, yeah.
Thanks for watching. Like and subscribe. นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงบ่าวบ้านนาถูกเทค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเพราะมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราทั้งสองคนนะคะ เสียงดีมีคุณภาพจริง ๆ เลยค่ะ เขาทั้งร้องทั้งแรปนะคะ สื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ทำให้ FC ผิดหวังเลยนะคะ แล้วก็เพลงนี้นะคะ โดนมากๆเลยค่ะ ใส่แว่นตาสีแดงทั้งสองหนุ่มเลยค่ะ เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเสียดายค่ะ ไม่มีนางเอก MV ให้เราชมเลยนะคะ ก็สาวลาวเนี่ยเขาทั้งสวยทั้งน่ารักเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยอย่าลืมนางเอก MV ด้วยนะคะ ก็จะรอชมเพลงนี้นะคะ น้องเจมส์นะคะ ก็ทำ beat เองเลยค่ะ ถึงว่าได้เพราะขนาดนี้เลยค่ะ ดนตรีในโยกโยกมันๆเลยค่ะทั้งที่เป็นเพลงเศร้านะคะ เพลงนี้นะคะก็พูดถึงผู้สาวนะคะ ไปในเมืองเนาะแล้วก็ไปหลงรักหนุ่มในเมืองค่ะ ลืมหนุ่มบ้านนอกอย่างเราเลยนะคะ ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วว่า ไปแล้วเจ้าก็จะกลับมาเนาะแต่ว่าเจ้าก็ไม่กลับมา ปล่อยให้อ้ายเนี่ยรออยู่เถียงนาเนี่ย คิดถึงวันเก่าๆก็เสียใจร้องไห้เลยนะคะ อ้างว้างเหงาจริง ๆ เลยก็คิดถึงวันเก่าๆที่เรามีความสุขด้วยกันอยู่ตอนอยู่เถียงนานะคะ เจ้าเนี่ยไปก็ไม่กลับมาเลยสัญญาก็ไม่ทำตามสัญญาเนาะอ้ายเนี่ยมันช่างโชคไม่ดีจริง ๆ พี่ไปรักสาวที่ไม่จริงใจแบบเจ้าเนี่ยโอ้หรือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิดหรือเปล่าคะเขาอาจจะอยู่ในเมืองแต่เขามาไม่ได้เนาะอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะคิดในทางที่บวกเข้าไว้เนาะแต่ว่าเมย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้เขากลับมาหาเร็วๆนะคะ ถ้าเขาไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็หา คบผู้หญิงที่ดีๆ ที่เขารักเราจริงและเขาไม่คิดทิ้งเราดีกว่าค่ะ ก็ขอให้สมหวังนะคะ บรรยากาศการถ่ายทำเพลงนี้นะคะ โอ้โห ถ่ายทำที่ทุ่งนาเลยค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้าวกำลังออกรวงสวยงามเลยค่ะ ได้กลิ่นหอมข้าวใหม่เลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเพลงของลาวเขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง T'Jame Uno ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณสโมพรมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ แต่ว่าเมย์ก็จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนนะคะ แล้วก็ต้องอัปเดตเพลงใหม่ๆก่อนเนาะ แล้วก็เมย์ก็จะทยอย reaction เพลงที่ปล่อยมาได้สักพักค่ะ ก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะเข้าใจเมย์ด้วยนะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บายบาย โชคดี
ນ້ອງເອີຍ ໄປຢູ່ໃນເມືອງແລ້ວເຈົ້າເປັນຈັ່ງໃດ ກ່ອນທີ່ເຈົ້າຈະໄປ ເຄີຍໃຫ້ໝັ້ນໝາຍວ່າຈະບໍ່ຖິ້ມກັນ ໂອ້ ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ລືມເລີຍເລື່ອງລາວວັນນັ້ນ ເລື່ອງທີ່ເຮົາສອງຄົນເຄີຍມີຄວາມສຸກຢູ່ທີ່ຖຽງນານ້ອຍ.